สวัสดีครับ FC น้าตี๋มีดเดินป่าครับ วันนี้น้าตี๋จะมาแนะนำมีดใช้งานขนาด กลางมาจนถึงขนาดเล็กนะครับ จะว่ากลางก็ไม่ได้กลางมากครับ จะว่าเล็กก็ไม่ได้เล็กมากครับ จะอยู่โทนเล็กมากลางครับ ไซส์ 5 นิ้ว 6 นิ้วประมาณนี้นะครับ ถือว่าใช้งานแล้วก็พกพาได้สะดวกสบายครับ ไม่ว่าจะเป็นงาน เข้าป่าเข้าดอยแคมปิ้งนะครับ พกติดรถไว้นะครับ ข้อแนะนำเวลาพกติดรถนะครับ เทคนิคง่ายๆนะครับ จาก เท่าที่น้าตี๋ไปศึกษามานะครับ มีดพกครับ เวลาเราพกไว้ในรถ เวลาพกนะครับ ถ้าจะให้หลีกเลี่ยงนะ ถ้าจะให้หลีกเลี่ยงตำรวจนะ เอาไว้ให้ห่างจากมือเรานะครับ ประมาณ 2 เมตรนะ ประมาณ 2 เมตร หรือ1เมตร50เซนเป็นอย่างต่ำ นะครับ หรือนะครับ หรือระยะที่เราเอามือเอื้อมไปนะครับ เอื้อมไปแล้ว ไม่เจอมีดนะครับ เอื้อมไปแล้วจับมีดไม่ได้ เอื้อมไปแล้วไม่เจอมีดโดยประมาณนะครับ แบบนี้เราสามารถอ้างกับตำรวจได้นะครับ แต่ถ้าเอาพกไว้ใต้เบาะรถหรือว่าเอามือจับซ้ายจับขวาสะดวกสบายหรือจับได้แบบง่ายๆเลยเนี่ย ตำรวจเขาก็จะว่าเราพกพาอาวุธได้นะครับ ในที่สาธารณะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเอาไว้ห่างๆมือเรานะครับ ประมาณเมตร50ถึง2เมตรอาจจะดีมาก มาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับ มีดพกวันนี้จะมีอยู่ 1 2 3 4 มีอยู่ 4 แบบ 4 แบบ มาดูแบบแรกกันก่อนนะครับ เอาเริ่มต้นจากราคาถูกที่สุดนะครับ ถูกที่สุด ตัวนี้ครับ ตัวนี้มาในสไตล์แบบเป็นเหมือนกับเป็นมีดแร่ครับ น้าตี๋ก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันนะ เรียกยากทรงนี้สไตล์นี้นะครับ นี่ครับ เนี่ยทรงนี้สไตล์นี้เรียกยาก รูปทรงเป็นมีดแร่นะครับ เดี๋ยวรอแป๊บครับน้าตี๋ไปเอากระดาษมาเทสก่อน ตัวนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 440C ครับ ทุกตัวที่มาแนะนำวันนี้เป็นมีดนอกทั้งหมดนะครับ 440C คมหวานนะ ความยาวของใบมีด ความยาวอยู่ที่ 4 นิ้วหรือ 10 เซนครับ ส่วนที่กว้างที่สุดอยู่ที่ 3.3 เซนครับ 3.3 เซน สันมีดหนาอยู่ที่ 4 มิลครับ มันไม่ถึง 4 มิลแล้ว 3.5 มิล อ่ะประมาณนี้ครับ 3.5 มิล อีกนิดเดียวจะ 4 มิลดีกว่าครับ เป็นด้ามฟูลแทงด้ามประกบนะครับ ด้ามจับ G10 ตัวนี้เอาไว้ควงนะ เป็นมีดควงนะครับ หมุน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 นะครับ แต่นาตีไม่กล้าหมุนครับ เพราะว่า จากประสบการณ์ที่ผ่านมาครับ เคยลองเล่นมาทุกอย่างครับแล้วมันอันตรายนะ <laughs> มันเข้ามือนั่นแหละครับนะ มาพร้อมกับซอง Kydex สีดำด้าน มีตัวล็อกตรงนี้ให้นะครับ นี่ ราคา 400 บาทครับ ราคา 400 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ แบบที่ 2 ครับ เป็นมีดประจำช่องของน้าตีนะ เป็นมีดที่น้าตีสั่งทำขึ้นมา เป็นมีดพกเล็กนะครับ เหล็ก AUD 15 ครับ เหล็กตัวนี้ ถ้าจะไม่ผิด ไม่มีขายในประเทศไทยนะครับ เหล็กตัวนี้ยังไม่เคยได้ยินเข้าหูว่าช่างท่านนี้เอามาทำมีด ช่างท่านนี้เอามาทำมีด ยังไม่เคยได้ยินนะครับ มีที่นี่ที่เดียวนะครับ เหล็ก AUD 15 ชุบแข็งเตาอุณหภูมินะครับ มีดทุกตัวเนี่ยชุบเตาอุณหภูมิทั้งหมดนะครับ เป๊ะเลยมาตรฐาน ด้ามจับ G10 นะ ท้ายด้ามมีที่เปิดขวดให้ตรงนี้ครับ นี่ เห็นจะงอยปากตรงนี้ไหมครับ เหมือนปากนกอินทรีเลยครับเนี่ย มองดีๆก็เหมือนปากฉลามเหมือนกันนะ นี่เอาไว้เปิดขวดโซดา ขวดน้ำอัดลมนะครับ ราคา 500 บาทนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 12 เซน ความกว้างอยู่ที่ 3 เซน สันมีดหนา 4 มิลครับ มาพร้อมกับซอง Kydex สีดำด้าน นี่ราคานี้ครับ 500 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ แบบที่ 3 แบบที่ 3 นี่ก็ราคา 500 บาทเหมือนกัน แต่จะขยับไซส์ใหญ่ขึ้นมา สวยงามนะครับ ตัวนี้เป็น Kydex ลาย Kevlar นี่ สีดำเคลือบสี powder coat นะครับ เป็นมีดไซส์ใหญ่ขึ้นมา ก็จะยาวขึ้นมานะครับ ความยาวอยู่ที่ 14.5 เซนนะ 14.5 เซนหรือ 5.8 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ 3.5 เซน สันมีดหนา 4.5 มิลนะครับ 4.5 มิล ด้ามจับ G10 ขึ้นรูปมาจากเหล็ก 4CR14 นะครับ 4CR14 ก็คือ ค่าคาร์บอนอยู่ที่ 0.4 นะครับ ค่าโครเมียมอยู่ที่ 14% นะ เหล็กทุกตัวที่น้าตี๋มาแนะนำเนี่ยจะเป็นเหล็กต้านสนิมทั้งหมดเลยนะครับ โอ้โฟมหวานครับ500 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ ต่อไปครับ แบบที่ 4 แบบที่ 4 จะแยกออกมาเป็น 2 สีก็คือตัวนี้ครับ เคยนำมาแบ่งบ่อยแล้วนะครับเนี่ย ตัวนี้มีดเดินป่าพร้อมอุปกรณ์แต่งนะครับ อุปกรณ์แต่ง ก็จะมีเข็มทิศแท่งแมกนีเซียมนะครับ แล้วก็ ไฟฉาย สีเขียวกับสีดำนะครับ ตัวนี้ราคาเท่ากันครับ ราคา 650 บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ มาดูรายละเอียดสีเขียวกันก่อนครับ นี่ครับ ตัวนี้ขึ้นรูปมาจากเหล็ก D2 ครับ บริษัทเขาว่ามาอย่างนั้นนะครับ บริษัทเขาว่ามาอย่างนั้นครับ เป็นเหล็ก D2 เกรดเดียวกับเหล็ก SKD11 หรือ K110 ครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซนนะครับ 5.5 นิ้วหรือ 14 เซน ความกว้างอยู่ที่ 3.5 เซน สันมีด อยู่ที่ 4.5 มิล ด้ามจับ G10 สีเขียว แล้วก็ซองใส่มีดก็สีเขียว นี่อุปกรณ์แต่งนะครับ ตัวนี้เป็นแท่งแมกนีเซียม เอาไว้จุดไฟในป่าครับ ยามฉุกเฉินเวลาไฟแช็กเราหายหรือไฟแช็กไม่มีครับ ส่วนตัวนี้เป็นไฟฉายครับหมุนนะ เห็นไหมครับเนี่ย น้าตี๋การันตีว่าตอนกลางคืนโคตรสว่างครับ ระยะไกลส่องสว่างเนี่ยประมาณ 4-5 เมตรเลยทีเดียวครับ จริงๆมันถึงประมาณ 6-7 เมตรเลยนะครับนะ 6-7 เมตรเลย แต่มันจะค่อยๆสว่างน้อยลงนะครับ แต่ถ้าระยะสว่างที่ชัดเจนเนี่ย1 เมตรจนถึง 5 เมตรชัดเจนมากนะครับ เวลาปิดก็หมุนกลับคืน เห็นไหมครับ นี่เข็มทิศนะครับ เข็มทิศใช้งานได้จริงครับ แต่เวลาใช้งานต้องถอดมีดออกจากฝักก่อนนะครับ เพราะว่าเหล็กมันจะไปรบกวนเข็มทิศนะ เวลาใช้งานต้องถอดออกก่อนนะครับ บางคนบอกว่าเข็มทิศเสียหรือเปล่า จริงๆมันไม่เสียนะครับนะ สีเขียว 650 บาท ต่อมาครับสีดำ สวยด้วยครับเนี่ยลาย Kevlar สีดำสีเขียวนี่ Kevlar หมดเลย ความยาวเท่ากันนะครับ ยาว 14 นิ้วถ้านาติจำไม่ผิดเอ้ย 14 เซน ยาว 14 เซนกว้าง 3.5 เซนสันหนา 4.5 มิล สีดำด้ามจับก็สีดำด้วย สวยงามมาก ก็เหมือนกันนะอุปกรณ์แต่งด้วยไฟฉายหมุนนะครับ นี่สว่างมากแท็กแมกนีเซียมแล้วก็เข็มทิศแล้วครับ ก็เพื่อนๆสนใจรุ่นไหนก็ทักทายมาได้นะครับ ตัวนี้ทรงมีดแร่ 400 บาทครับ ตัวนี้มีดประจำช่อง YouTube นะตีครับ 500 บาทครับ ตัวนี้ครับเหล็ก 4CR14 ครับ มีดแคมใบสีดำๆนี่นะครับ 500 บาทครับ ส่วน 2 ตัวนี้ สีเขียวกับสีดำนะครับ ก็ชุดละ 650 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ เพื่อนๆชอบเล่มไหนก็แอดไลน์เข้ามาสั่งซื้อกันได้นะครับ ส่วนวันนี้น้าตีต้องขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ